นี่ <laughs> ตรงนี้ปิ้งย่างนะคะ ตรงปิ้งย่างจ้าอุ้ยแกเชงมากเลย
ลูกชิ้นปลาค่ะ
นี่มันต้องอร่อยแน่เลยค่ะวันนี้คนปิ้งย่าง <laughs>
คนย่างสวยค่ะ
คนย่างสวยต้องอร่อยแน่เลยวันนี้ นี่นะคะ
ให้แม่ตกมองด้วย
แล้วเวลาพี่จะยกไปทิ้งก็ ยกตัว
อร่อยไม่อร่อยก็ดูคนย่างกันแล้วกัน ดูดิ <laughs> อร่อยไม่อร่อยก็ดูคนย่าง
การันตีโดยคนย่าง
ใครจะกินบาร์บีคิวเนี่ย
ของฝรั่ง
ฝรั่งมากี่คน
คนเดียวสองคน
สองคน
งั้นย่างแค่นี้พอ
In Leipzig findet heute der autofreie Sonntag statt.
แมงวันแมงวัน
พึ่ง
Deshalb ist der Innenstadtring bis 21 Uhr für Fahrzeuge komplett gesperrt.
น้ำแดง
แล้วค่อยไปตัดต่อเอา
หนูได้กี่ล้านวิวแล้วเนี่ยหนู จ้าจ้า
<laughs> นี่ละ
ได้เยอะแล้วนะแม่เห็นหนูอยู่นะในยูทูบ
นี่ดูกับข้าวดูกับข้าวดูกับข้าว
มีจานเดียว
น้องฝนคนสวย
อยู่เมืองไทยยังไม่ได้ทานแบบนี้เลยนะ
ใช่นี่ดูคุณแม่น้องฝนมาเที่ยวบอกอยู่เมืองไทยไม่ได้ทานแบบนี้เลยดู
อบอุ่นด้วย
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้นะจะได้คอมเมนต์เอาตังค์มาเผื่อแบ่งกันได้นะได้
<laughs> ได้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 
เดี๋ยวเขาได้เด้อ
จ้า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  วันนี้ใส่บูบูบูบี้บี้บูบูด้วยนะวันนี้ดูดิ ใส่บี้บี้บูบูด้วย
ทิชชู่ออกได้ไหม
ดูของกิน
เดี๋ยวขอบ้างให้เดียนะอันหนึ่ง
นี่เป็น MasterChef กันหมดอยู่ที่นี่
น้ำเหรอ
คนมันเป็นนิสัย
แต่ก็ถือมาอยู่
ของกิน
อร่อย
อะไรนะ
เดี๋ยวตาไปเอาพริกป่นให้หน่อยดิ
ต้มยำ
ต้มยำหัวปลาเอ้ยไข่ปลา
ไข่ปลาโอ้โหมีด้วย
มี
ฝนโบไปเอามาจากไหน
ไปตกมาจ้ะ
อาโซ่ นึกว่า
มาวายโบมไปป่าอเมซอน
นึกว่าเขาซื้อ
เพื่อจะไปตก
นึกว่าซื้อเอา
ปลาลิวกิว ต้มยำปลาลิวกิว
ตรงไหนอยู่ไหน
ไม่เดือนหน้าบ้านแกมีงานปลาใหญ่มากนะเฮียตาแถวบ้านแก
บ้านใคร
บ้านแกนั่นแหละ
นู่นบ้านแกสิ
October
บ้านแกสิ
บ้านแกน่ะสิ มันอยู่มันเลยอุปซันไปแล้วก็เลยมือเกนไป
มันอยู่อะไรนะ เออ มือเกนอยู่ทางโน้น ฉันไปอยู่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยว
แม่ส่งไปเลยอ่ะ
ส้มตำจ้า ยั่วๆโอ้โห น่าทานมากค่ะ
ต้มผักค่ะ
นี่ในขนมจีบไปยัง
ขนมจีบอีกโอ้โห
มีนกกระทาย่าง
อะไรอ่ะ
เจ้าเข้าทรงแล้วค่ะเชิญ
ไม่ขาย
อะไรอ่ะ
อันไหน
อันนี้ไม่รู้ไม่ยังไม่ได้กิน
Politik mit Leute, da kommen die Leute nicht auf den Gedanken, anzuwählen, wenn die ordentliche Politik machen.
เดี๋ยวชิมของยายมั่งเดี๋ยวชิมของยายมั่ง
Kein Wunder, dass die
นู่น
ถั่วแดงเหรอ
มากินเองมา เหมือนถั่วดำ
เอ๊ะถั่วแดงหรือถั่วดำ
แต่พี่ชอบกินแป้ง
ชอบกินแป้งงั้นหนูกินไส้
โอ้ยตรงนี้สบายเลย
จังเลย
โอ้ยลมเย็นดีจังเลยตรงนี้
ถั่วแดงอันไหนแดงหมูแดง
มาอันไหนแดงอันไหนดำเอออะไรของเขาเนี่ย
หมูหรือเปล่าอุ้ย
ดำ
ถั่วแดงถั่วเขียวถั่วเหลือง
อะไรดำอะไรแดง
ที่ใส่หมูอันไหน
หมูไม่มี
ไม่มีหมู
มีแต่หวาน
เอาเหรอ
ก็บอกพี่แค่ถั่วอันนั้นมาทีหลังไส้เผือก
กินทุกอย่าง
แกกำลังกินอยู่ไส้เผือก
กินทุกอย่าง
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
นี่ถั่วดำนะคะ
ซาลาเปาหน้าเท่ามาลัยเลยค่ะ
ดูหน้า
หน้าเท่านามาลัยยายเลย
นมไม่ว่า
อันนมไหมเท่านมไหมดูที
ใหญ่กว่าค่ะ
เอาใหญ่กว่านม
ไม่นมมาใหญ่กว่า
หน้าเท่าหน้ามาลัยอู้ร้อนอู้ร้อน
เออมันร้อน
ร้อนจริงเดี๋ยว
แม่หาเผื่อหนูด้วยนะเผื่อไว้
หนูเบื่อมันแล้วเนี่ย
เขาไม่ได้นะเขาน่ารักออก
นี่นี่นี่ทางนี้
ซีน
นี่ทางนี้ยังบอกผัวว่า หาคนใหม่ไว้ให้ฉันหน่อยนะ <laughs> เอาดีๆหน่อยนะ
เอาส้มตำไหน
แกก็ไม่ได้ว่าอะไร แกก็ยิ้มหัวเราะทำไมคะสวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยค่ะโอเคค่ะ สวยไหมสวยค่ะ เยตาสวยไหม
สวยค่ะ พูดดิสวย
พี่โมพี่โมสวยค่ะ
สวยค่ะ
สวยค่ะเอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่โมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยพี่โมสวัสดีค่ะ
สวัสดี
พี่โมพี่โมสวัสดีค่ะ
สวัสดีให้น้องดูด้วยสวัสดีค่ะ
พี่โมสวัสดีค่ะสวัสดีพี่โมเก่งพี่โมเก่งอุ้ยพี่โมเก่ง
ค่ะ
สวัสดีค่ะว้ายพี่โมมันเก่งแต่ว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาไปเลยก็พี่เกดหนูไม่กิน
สวัสดีค่ะ เก่ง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 
หนูเล่นปะ พี่เกดจะเล่น
มากลับแล้วค่ะ1 ทุ่ม
รอไปข้างนอกเลย
ผัวเขายังไม่มา
ไม่ไอเกดมันไม่รอ
เกดรอแฟนอยู่
อันนี้อะไรอ่ะซื้อใหม่
เหลืออันนี้ซื้อ100 เดียว
1 ทุ่มแล้วจ้า นี่ไงสวย สวยมากเลยอ่ะ
โซล่าเวลาแดดลมมันก็หมุนเอง
อันนี้ปลูกดินแบบนี้มันหน่อไม้ฝรั่งชอบ
ก็แต่ตาว่าจะลงอยู่ แต่มีไอ้นี่อยู่
นี่จ้ะ กลับละ1 ทุ่ม 1 ทุ่ม1
ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มาไล่เดี๋ยวนะ เออ
ถ้ามันเดินมาแล้วดิล่ะ
ใครนะชุดชลุดซัน เอาแล้วใครอยู่ข้างแล้วใครอยู่ข้างนอกออยโบ
ป้ามาลายดูหลานน้อยคือลูกอยู่
ร้าน
ลูกหาย
ไปพ่อออกไปเลย
เอายายตากลับยังไงคะ
หัว โอ้ยทำไมมันสวยจังล่ะฝน นี่ดูดิ ทำไมมันสวยจังล่ะ เนาะ
เปิดยังยายได้ไง
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
เอ้าทำไมไหนล่ะ สวยจะตาย โอ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้ล่ะ ดูดิ สวยมากเลยอะมาถ่ายรูปกันเร็วสวยมากเลยอะ ออกช่องออกช่อง
ไปถ่ายไปดิ
เนี่ยมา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 ไล่ถ่ายรูปกันสวยมากเลย มาไล่
สีสวยจัง
ดูดิดูดิดูดิ
เอาเดียน่ามาด้วย
นายเดียนะ นี่นี่มาม่าอะไรนะ
ตาลูกสาวมาลาย
เออนี่คุณแม่
ลูกสาวจารี
คุณแม่มาจากเมืองไทยมาเที่ยว
หลานสาว ดียนะ
เออมา คุณแม่มาเที่ยวเยอรมันชอบมากเลยค่ะคุณแม่ชอบเยอรมันมาก
ชอบมาก
เออ
love love
อากาศดีเนาะแม่เนาะ
เออแม่มาเที่ยวแม่
คนไทยที่นี่ก็น่ารักทุกคน
เนอะเนอะ
อบอุ่น
เออ
อบอุ่นไม่ได้
นี่ดอกไม้ดอกไม้สวย
ดอกไม้สวยดอกไม้สวย โอเค1 ทุ่มแล้วจ้า bye bye
1 ทุ่มแต่สว่างมากเลยนะคะ
นี่เพื่อนเขาซื้อสวน เขาก็เลยชวนมาเปิดสวน ดู ดูเพื่อนๆ กลับแล้ว1 ทุ่มกว่าๆเนี่ย1 ทุ่ม 10 นาที ดูดิ สวยเนาะ
มันดอกบัวเลย
วัสลัดวัด โวอูดาเลียนเนี่ย
ลูกไม้ดอกบัวเลย
ดาเลียน กิบฟชีด้วยเนอะ อันนี้ดอกอะไรนะรักเร่มาไล่ดอกรักเร่
ถึงว่า
ฮะ เอาแกไม่รู้จักเหรอรักเร่อะ รักเร่อุ้ย1 ทุ่มกว่า1 ทุ่ม 10 นาทีสวยมากเลยค่ะ สวยสวย สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย ใช้ยายมาลงรถ ยายเดินไปทางโน้นเฉยเลยอะเมื่อกี้ โอ้ยวันนี้มาลัยไม่ยอมเอาทุนคืน วิ่งเดียนะวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งเร็วเออวิ่ง วิ่ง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 เออวิ่ง วิ่งไปเออวิ่งไปวิ่ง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 เอามามาวิ่งวิ่ง วิ่งมามาวิ่ง อึบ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  อึบ อึบอึบอึบ แฟนหนูค่ะ